งานแถลงการณ์นะคะเรียกว่า Food Ingredients Asia ค่ะที่อยู่ที่เชียงใหม่นะคะซึ่งเชียงใหม่ก็ตอนนี้ก็กำลังเดินหน้านะคะเพื่อที่จะทำให้พัฒนาด้านของอุตสาหกรรมอาหารของเขาค่ะ
ค่ะ ใช่แล้ว อือฮึ
เพราะว่าต้องการที่จะเป็นศูนย์กลางของการทำวัตถุดิบอะค่ะพูดง่ายๆสำหรับอาเซียนในตอนบนนั่นเองค่ะซึ่งสภาอุตสาหกรรมจังหวัดเชียงใหม่ค่ะก็บอกว่าศักยภาพของจังหวัดนะคะจะทำให้อุตสาหกรรมอาหารของเชียงใหม่สามารถขยายกิจการครอบคลุมอินโดจีนแล้วก็เป็นจุดยุทธศาสตร์ของประเทศส่งออกอาหารให้กับโลกนะคะในงานแถลงข่าวนะคะการจัดงาน
ค่ะ อือฮึ
Food Ingredients Asia 2015 คุณสิริพรค่ะตันติพงศ์ประธานสภาอุตสาหกรรมจังหวัดเชียงใหม่ก็บอกว่านะคะภาคเหนือมีพื้นที่แล้วก็ภูมิอากาศที่เอื้อกับการผลิตวัตถุดิบโดยภาคเหนือตอนบนซึ่งประกอบด้วยลำพูน ลำปาง แม่ฮ่องสอน และเชียงใหม่ค่ะก็มีพื้นที่เกษตรรวม 79 ล้านไร่ แล้วก็มีผลผลิตนะคะราว 500 ล้านตันต่อปี นอกจากนี้นะคะยังมีภูมิศาสตร์ติดกับประเทศเพื่อนบ้าน สามารถใช้เป็นช่องทางนะคะในการขยายธุรกิจอาหารไปแถบอินโดจีน ซึ่งจะครอบคลุมกลุ่มประเทศอนุภูมิภาคลุ่มแม่น้ำโขง แล้วก็ตอนใต้ของประเทศจีนอีกด้วยค่ะในการแข่งขันกับตลาดโลกคุณสิริพรก็เสริมว่าจังหวัดเชียงใหม่ค่ะซึ่งเป็นศูนย์กลางอุตสาหกรรมอาหารของภาคเหนือที่มีศักยภาพนะคะก็ต้องเตรียมความพร้อมพัฒนาคุณภาพวัตถุดิบเพื่อยกระดับมาตรฐาน
อืม ค่ะ
คุณศักดิ์ชัยค่ะเหลืองสถิตกุลผู้อำนวยการศูนย์เศรษฐกิจการลงทุนภาคที่ 1 จังหวัดเชียงใหม่นะคะของ BOI ก็บอกว่าธุรกิจอาหารเป็นส่วนหนึ่งในยุทธศาสตร์การสร้างมูลค่าเพิ่มจึงผลักดันให้ผู้ประกอบการใช้เทคโนโลยีที่ทันสมัยแล้วก็มีการทำวิจัยแล้วก็พัฒนาผลิตภัณฑ์เพื่อขอรับการส่งเสริมการลงทุนโดยจะมีในรูปแบบสิทธิประโยชน์ต่างๆนะคะเช่นยกเว้นภาษีเงินได้นิติบุคคล 5 ปีการยกเว้นภาษีอากรเครื่องจักรนะคะวัตถุดิบหรือว่าวัสดุจำเป็นค่ะแล้วก็สิทธิประโยชน์อื่นๆที่ไม่ใช้ภาษีทั้งนี้ค่ะผู้ประกอบการธุรกิจอาหารบางส่วนในจังหวัดเชียงใหม่ก็จะเข้าร่วมงาน Food Ingredients Asia ซึ่งเป็นงานแสดงเทคโนโลยีสินค้านะคะและนวัตกรรมส่วนผสมอาหารที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในเอเชียจะจัดขึ้นค่ะในกรุงเทพนะคะระหว่าง
ค่ะ
วันที่ 9 ถึง 11 กันยายนปีนี้ณศูนย์การประชุมไบเทคค่ะก็ใกล้ๆกับบางนาเนาะ
ใช่ค่ะ